ดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ ดูการจำหน่ายหุ้นทุนโดยการเปิดให้จองและเรียกชำระเป็นงวดงวดจำได้ไหมว่าถ้าเรียกชำระเป็นงวดงวดจะต้องเป็นของเอกชนหรือมหาชนเป็นของเอกชน ถ้าเป็นมหาชนจะไม่สามารถชำระเป็นงวดงวดได้ต้องชำระเพียงครั้งเดียวนะคะ ขั้นตอนการบันทึกบัญชีของเขามีทั้งหมด 5 ขั้นนะคะ ก็คือมีการจองหุ้นรับชำระค่าหุ้นงวดที่ 1 งวดที่ 1 ไม่ควรจะต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่กฎหมายกำหนด 25%ห้ามต่ำกว่านี้นะ ต่ำกว่านี้ไม่ได้แต่มากกว่านี้ได้นะคะ แล้วก็ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 เนี่ยเป็นการบันทึกรับชำระงวดที่ 2 งวดที่ 3 นะคะ สุดท้ายเมื่อชำระเสร็จเราจะทำการออกใบหุ้นเมื่อผู้ถือหุ้นชำระค่าหุ้นครบ เพื่อเป็นการแสดงยืนยันว่าอ๋อคุณได้ชำระค่าหุ้นครบแล้วเราก็จะออกใบหุ้นให้คุณ เราเข้ามาดูตัวอย่างที่ 3-5 ของบริษัทพัวพันกันเลยดีกว่า 3-5 บริษัทพัวพันจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดมีรายการจำหน่ายหุ้นในปี 25 x3 ดังนี้ จดทะเบียนหุ้นสามัญถ้าเป็นจดทะเบียนจำเป็นต้องบันทึกบัญชีหรือเปล่าลูก ไม่แต่ให้ทำการอะไรคะ เมมโมจ้ะ เห็นไหม ถ้าหนูดูในหนังสือหนูจะเห็นว่าเขาเมมโมไว้ว่าจดทะเบียนหุ้นสามัญมา 1,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 50 บาท แล้วก็จดทะเบียนหุ้นบุริมสิทธิ์มา 1,000 หุ้นมูลค่าหุ้นละ 20 บาท นี่คือจบรายการของวันที่ 2 นะคะ ดูวันที่ 5 นำหุ้นออกจำหน่ายมีผู้ขอจองหุ้นสามัญ800 หุ้นในราคาหุ้นละ 50 บาท ถ้าจดทะเบียนมา 50 จำหน่ายไป 50 แสดงว่าเป็นราคาอะไรคะ ราคาตามมูลค่า และมีผู้จองหุ้นบุริมสิทธิ์ 500 หุ้นมูลค่าหุ้นละ 20 บาท แสดงว่าในราคาไหน ราคาตามมูลค่าเหมือนกัน ผู้จองหุ้นชำระค่าหุ้นงวดแรกทันที 25% ของมูลค่าหุ้น ส่วนที่เหลือแบ่งชำระเป็น 2 งวด งวดละเท่าๆกัน มาดูวิธีการบันทึกบัญชีของวันที่ 5 การบันทึกการจองหุ้นเราจะเดบิตด้วยลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญแล้วก็ลูกหนี้ค่าหุ้นบุริมสิทธิ์ โจทย์กำหนดมาว่า จองหุ้น 800 หุ้นหุ้นละ 50 บาท และบุริมสิทธิ์ 500 หุ้นหุ้นละ 20 บาท คูณกันออกมาเป็นยอดด้านเดบิต ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องเว้นบรรทัดไว้เพราะจากที่อ่านโจทย์ครูได้พาวิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นราคาตามมูลค่า เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดส่วนเกิน แต่บริษัทจำกัดเนี่ยเราสามารถที่จะไม่เว้นได้เนื่องจากมันไม่สามารถจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าได้ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดได้แค่ส่วนเกินกับไม่เกิดส่วนเกิน เครดิตทุนหุ้นสามัญที่จองแล้ว 800 หุ้นหุ้นละ 50 บาท และเครดิตทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ที่จองแล้ว 500 หุ้นหุ้นละ 20 บาท ตัวนี้เป็นแค่การบันทึกจองหุ้นนะสำหรับวันที่ 5 มันจะต้องบันทึกอยู่ 2 รายการก็คือ 1. จองหุ้น 2. จ่ายค่าหุ้น ซึ่งจ่ายค่าหุ้นเขากำหนดไว้ว่า ชำระทันที 25% ของงวดแรกมาดูกันวิธีการคำนวณ ให้ดูตรงคำอธิบายข้างล่างตรงนี้ก่อน ตรงรับชำระค่าหุ้นงวดแรก 25% ดูค่าหุ้นสามัญค่ะ ค่าหุ้นสามัญ 50 มาจากไหนลูก เป็นราคาที่จดทะเบียนมาใช่ไหมคะ ส่วน 25% ตรงนี้ก็คือที่เขาบอกว่าชำระงวดแรกถูกไหม งวดแรก 50 คูณ 25% ได้เท่าไหร่กดเครื่องคิดเลข 12.50 เพราะฉะนั้น 50 ลบ 12.50 เหลือ 17.50 ก็คือตรงนี้ ไอ้ตัว 37.50 บาทตรงนี้แหละที่เขาจะเอามาแบ่งชำระ 2 งวด 2 งวดก็คือโจทย์ที่เขาบอกนี่แหละว่าส่วนที่เหลือแบ่งชำระเป็น 2 งวด มาดู เขาก็เลยเอา 37 หารด้วย 2 2 ตรงนี้มาจาก จำนวนงวด ถ้าเขาบอก มูลค่าที่เหลือแบ่งชำระ 3 งวด ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหารด้วย 3 37.5 หารด้วย 2 ได้งวดละเท่าไหร่ลูก 18.75 นี่คือที่มาของตัวเลขรู้เนาะ ต่อมายังไม่หมดเท่านั้นมาดูในส่วนของหุ้นบุริมสิทธิ์ราคา 20 บาท งวดแรก 20 คูณกับ 25% ได้เท่ากับ 5 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าคงเหลือของเขา 20 ลบ 5 เหลือเท่ากับ 15 ตัว 15 บาทนี่แหละที่เขากำหนดว่าแบ่งชำระเป็น 2 งวดงวดละเท่าๆกัน เขาก็เลยเอา 15 ที่มันเหลือหารด้วยจำนวนงวด 15 หาร 2 เหลือเท่ากับ 7.50 ทีนี้มาบันทึกการรับชำระเงิน เราก็เดบิตด้วยเงินสด เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญ เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นบุริมสิทธิ์ ถามว่าตัวเลขมาจากไหนก็คือตรงนี้ลูก ที่เขาบันทึกจองไว้ใช่ไหมคะ ที่เขาบันทึกจองไว้แล้วเขามาจ่ายงวดแรก แต่ตัวเลขมันจะไม่ได้เหมือนข้างบน เพราะเขาไม่ได้จ่ายทั้งหมดเขาจ่ายแค่ 25% เนาะ ก็เลยเป็นที่มาของ 800 หุ้นคูณด้วย 12.50 800 ก็คือจำนวนหุ้นที่จอง 12.50 ตัวนี้ก็คือ 25% ส่วนบุริมสิทธิ์ก็ 500 คูณ 5 บาทตรงนี้ก็คือ 25% นั่นเอง มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมลูก วันที่ 15 เขาบอกว่ารับชำระค่าหุ้นงวดที่ 2 ได้รับเงินครบ เดบิตเงินสด เครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญเครดิตลูกหนี้ค่าหุ้นบุริมสิทธิ์เหมือนเดิม ด้วยจำนวนหุ้น 800 หุ้นและ 500 หุ้น ส่วนตัวเลขเราก็จะมาเอาตัวเลขที่เราทำการคำนวณได้ว่าแต่ละงวดจะต้องจ่ายงวดละเท่าไหร่ ไม่ใช่เอาที่เหลือนะ ไม่ใช่เอาที่เหลือ 37 กับ 15 แต่เอาที่มันหาร 2 ออกมาแล้วก็คือตรงนี้นะคะ 18.75 กับ 7.5 เนาะ 800 หุ้นคูณ 18.75 500 คูณ 7.5 นี่คือรับชำระค่าหุ้นงวดที่ 2 จากหุ้นทั้ง 2 ชนิด รายการวันที่ 22 ก็เหมือนกัน แต่วันที่ 22 เราจะบันทึกอยู่ 2 รายการก็คือ 1 บันทึกจ่ายชำระและ 2 ออกใบหุ้นสำหรับวันที่ 22 ตัวนี้เหมือนกันกับข้างบนเนาะครูจะไม่อธิบายต่อเพราะว่ามันเหมือนกัน มาดูวิธีการออกใบหุ้นบันทึกบัญชียังไง ออกใบหุ้น เดบิตทุนหุ้นสามัญที่จองแล้ว เดบิตทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ที่จองแล้ว มันก็คือการกลับรายการของวันที่ 5 นี่แหละ ที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อมีการชำระค่าหุ้นเสร็จเราจะต้องทำการออกใบหุ้นให้ ก็เครดิตด้วยทุนหุ้นสามัญเครดิตด้วยทุนหุ้นบุริมสิทธิ์ซึ่งจำนวนหุ้นก็เป็นจำนวนที่จองราคาก็เป็นราคาเต็มที่เราขายไปนะคะ